สถานที่สำคัญสำคัญในซานฟรานซิสโกเนี่ยพลาดไม่ได้เมื่อไปถึงซานฟรานซิสโกบนเส้นทางนี้นะคะ
เป็น
รางเหมือนรางรถไฟแล้วก็วิ่งไปบนหุบเขาบ้างลงเขาบ้างมีดอกไม้ที่ชื่อว่าไฮเดรนเยียเนี่ยปลูกอยู่สองข้างทางแล้วเป็นถนนแคบๆแล้วมันก็คดเคี้ยวมากมันมีความสนุกในนั้นเวลาที่ขับรถลงไปหรือว่าเดินลงไปได้ยินเสียงน้องร้องกันตลอดเลยนะคะอาคาทาสเนี่ยก็จะเป็นคุกเนาะที่อยู่บนเกาะสะพานโกลเด้นเกตนะคะซึ่งเป็นสะพานที่เรียกว่ามีชื่อเสียงที่ สวัสดีค่ะ วันนี้ Teach and Learn by แสงรุ้งนะคะ วันนี้เราไป relax กันบ้างนะคะ ไปดูนะคะประสบการณ์ของแสงรุ้งนะคะ ที่เดินทางใน San Francisco USA ค่ะ เรามาดูกันเนาะเราไปไหนกันบ้างนะคะ ต้องบอกว่าสถานที่สำคัญสำคัญในซานฟรานซิสโกเนี่ยก็มีที่ห้ามพลาดเลยก็คือการนั่งรถรางนะคะ ซึ่งรถรางเนี่ยจะเป็นรถที่ใช้สายเคเบิลนะคะ แล้วก็ลากไปกับถนนนะคะ หมายถึงว่ามันจะมีรางเนาะ แล้วก็สายเคเบิลอยู่ภายใต้นั้น ลักษณะนี้นะคะ ต้องบอกว่าถือว่าเป็นจุดเด่นของซานฟรานซิสโกบนสภาพที่นึกถึงภูมิประเทศเขานะคะ ที่มันจะเป็นแบบภูเขานะคะ ไปเรื่อยๆ นึกถึงสภาพถนนที่มันเป็นเส้นตรงยาว แล้วก็ จากที่เราเคยเห็นในทีวีหรือในหนังหลายๆเรื่องเนี่ยนะคะ เราก็จะเห็นว่ามันก็จะเป็นลักษณะที่ เป็นรางเหมือนรางรถไฟ แล้วก็วิ่งไปบนหุบเขาบ้างลงเขาบ้างเนินเขาบ้างอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นกิจกรรมที่เราต้องทำเลยถ้าเราไปซานฟรานซิสโก ระหว่างทางของ cable car นี้นะคะ หรือรถรางนี้เนี่ยเราก็สามารถลงที่ถนนที่เรียกว่าลอมบาร์ดได้นะคะ ซึ่งถนนนี้นะคะต้องบอกว่ามีดอกไม้ที่ชื่อว่าไฮเดรนเยียเนี่ยปลูกอยู่สองข้างทาง แล้วเป็นถนนแคบๆแล้วมันก็คดเคี้ยวมาก มันมีความสนุกในนั้นเวลาที่ขับรถลงไปหรือว่าเดินลงไปนะคะ ซึ่งในเส้นทางนี้ยังไม่หมด เราสามารถที่จะไปจบนะคะ หมายถึงบนรถรางนะคะ เราสามารถนั่งรถต่อถ้าเราไม่ลงถนนลอมบาร์ดนะคะ เรานั่งรถรางนี้ไปเส้นทางจนสุดสายเนี่ยเราจะไปถึง พื้นที่ที่เรียกว่า Fisherman Wharf นะคะ ในนี้เองเนี่ยก็จะมีอาหารอร่อยอร่อยมากๆเลยที่ที่ขึ้นชื่อเนี่ยก็จะมีหลายเรื่องที่มันเป็นอาหารทะเลนะคะ แล้วก็จะมีความสดใหม่มากนะคะ ซึ่งอันนี้เองเนี่ยก็จะเป็นที่ที่ผู้คนนะคะ นักท่องเที่ยวก็จะเดินอยู่แถวนั้นนะคะ มีร้านช็อกโกแลตที่เรียกว่าเป็นร้านดังมากๆเลยนะคะ ชื่อว่ากีฬาเจลลี่นะคะ ร้านนี้นะคะทุกคนน่าจะถ้าใครเคยไปซานฟรานซิสโกก็คงจะเคยเห็นนะคะ แล้วก็มีการไปนั่งชมนั่งดูนะคะ กิจกรรมในการขายของของเขานะคะ ก็สนุกสนานดีนะคะ นอกจากนั้นนะคะที่ เราจะต้องพลาดไม่ได้เมื่อไปถึงซานฟรานซิสโกบนเส้นทางนี้นะคะ ใกล้ๆที่เราสามารถเดินกันได้จาก Fisherman Wharf เนี่ยเราสามารถเดินไปที่ Pier สามสิบเก้า ได้ Pier สามสิบเก้า มีอะไรก็จะมีแมวน้ำค่ะ แมวน้ำแบบเยอะมากในฤดูที่เขามานอนมานั่ง เรียกว่าเดินเข้าไปใกล้ๆเราก็จะเริ่มได้ยินเสียงน้องร้องกันตลอดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่น่าจะไม่มีใครพลาดอะถ้าไปแถวนั้นนะคะ ไกลออกไปหน่อยเราสามารถนั่งเรือไปที่อัลคาทราสได้นะคะอัลคาทราสเนี่ยก็จะเป็นคุกเนาะที่อยู่บนเกาะเลย เรือก็จะแล่นไปรอบๆเกาะเลยนะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมหนึ่งที่เราสามารถที่จะใช้ทั้งแบบแล่นไปรอบๆเกาะหรือว่าขึ้นไปบนเกาะได้นะคะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีที่ที่เรียกว่าพลาดไม่ได้ก็คือสะพานโกลเด้นเกตนะคะ ซึ่งเป็นสะพานที่เรียกว่ามีชื่อเสียงที่สุดนะคะ บนสะพานที่น่าสนใจก็คือเขาจะแบ่งเลนนะคะสำหรับระหว่างรถระหว่างจักรยานและระหว่างคนเดิน เพราะแสงรุ้งเองก็ใช้วิธีการเดินค่ะ เดินไปกลับเลยระยะทางก็ไกลประมาณนึงเลยนะ ก็เป็น สองสาม กิโลอยู่นะคะในการเดิน เพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเมืองที่สนุกสนานนะคะ อากาศจะเย็นตลอดปีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่เคยร้อนเลย แต่ว่าด้วยความที่เป็นเมืองที่นักท่องเที่ยวไปเที่ยวชมมากๆนะคะ เราก็อาจจะพบกับ homeless เยอะนะคะ แล้วก็ homeless นี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะ ตอนที่แสงรุ้งไปนี่เขาเหมือนเดินทิ่มเข้ามาหาเลยอะ่ะ เหมือนจะแบบเข้ามาทำร้ายเราเลยอะ่ะ เราต้องตั้งสติดีๆ วิธีการคือแสงรุ้งก็คือมองจ้องตาเขาเลยว่าแบบอย่าเดินเข้ามานะอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเออเขาก็หยุดนะ ถ้าไม่หยุดเราก็เราก็คงแย่เหมือนกันเนาะ เพราะเราก็คงทำอะไรเขาไม่ได้ และที่ขึ้นชื่ออีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของหาย ทุบกระจกรถ จอด ห้า นาที สิบ นาทีของหายในรถนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ต้องขับรถไปอาจจะต้องระมัดระวัง หรือใครไปเที่ยวเนี่ยนะคะ เดินหรืออะไรก็ตามก็ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าก็ถือว่าเป็นเมืองที่มันมีความสวยงามนะคะ โดยส่วนตัวก็ถือว่าคุ้มค่าต่อการไปเที่ยวชม แต่ถ้าเรา เอ่อกลัวมากๆเนี่ย มัน มันก็จะไม่เห็นสิ่งเหล่านี้เนาะ เพราะฉะนั้นบางทีมันก็ต้องแลกกัน แต่เราสามารถที่จะไปได้โดยความระมัดระวังค่ะ เรา ถ้าเราดูแลตัวเองดีก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นติดตามคลิปถัดๆไปค่ะ มาลองดูว่า Teach and Learn นะคะ เราจะพาท่านไปที่ไหนอีกนะคะ ต้องบอกว่าช่องเราเนี่ยมีอยู่สองส่วนนะคะ ส่วนที่เป็นวิชาการเอ่อเรื่องของการศึกษาเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องหลักนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ความรู้ต่างๆนะคะ โดยทั่วไปที่ทุกคนเข้าถึงได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะมีสองส่วนนี้ก็ให้ทุกท่านติดตามชมนะคะ เพราะว่า ชีวิตของคนเรามันก็จะอาจจะมีหลายส่วนได้นะคะ ก็เช่นกันนะคะ เราสามารถที่จะ พัฒนาตัวเองไปด้วยกันนะคะ หรือว่ามารับฟังถ้าเห็นว่าเรื่องที่เป็นวิชาการมีประโยชน์ในขณะเดียวกัน ก็เสพเป็นอาหารสมองสำหรับเรื่องที่เป็นความรู้ทั่วไปเรื่องที่เราสามารถที่จะใช้ข้อมูลเหล่านี้ในการเดินทางในการทำอะไรก็ตามต่อไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ พวกเราจะได้มีกำลังใจทำคลิปถัดๆไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ